การเปิดโอกาสอย่างเสมอภาคเท่าเทียมให้กับคนพิการนะคะ ทางจังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้จัดงานวันคนพิการสากล เชิดชูเกียรติบุคคลองค์กรและหน่วยงานที่สนับสนุนงานด้านคนพิการ รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อพลิกฟื้นและบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อคนพิการโดยคนพิการค่ะ ที่ศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเปิดงานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยมีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประธานสภาคนพิการจังหวัดอุดรธานี คนพิการทุกประเภท ครอบครัวผู้ดูแลคนพิการ ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมงานค่ะ ซึ่งทางจังหวัดอุดรธานีนะคะ ถือว่ามีผู้พิการในพื้นที่เยอะมากค่ะ ถึง สี่หมื่นเก้าพันห้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ สามจุดหนึ่งห้า ของประชากรทั้งจังหวัดเลยค่ะ
ด้านนายชยามูลสาร ประธานสภาคนพิการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า องค์การสหประชาชาติได้เล็งเห็นความสำคัญของคนพิการ จึงจึงมีมาตรการของรัฐนะครับในการพัฒนาส่งเสริมโอกาสให้กับคนพิการได้แสดงศักยภาพ และการเข้าถึงสิทธิประโยชน์อย่างเสมอภาคในสังคม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดประเด็นหลักคือ รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อพลิกฟื้นและบรรลุเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อคนพิการโดยคนพิการ ด้านนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า รัฐบาลให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมของคนทุกกลุ่มในสังคม และส่งเสริมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม ด้วยสวัสดิการของรัฐ ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้วางรากฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยการปฏิรูปการขึ้นทะเบียนคนพิการ ให้สามารถเข้าถึงรัฐสวัสดิการ และก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงครับ
กิจกรรมภายในงานนะคะ มีการอ่านสารวันคนพิการสากลจังหวัดอุดรธานีค่ะ มีการโชว์วีดิทัศน์นะคะ มีการแสดงนิทรรศการของชมรมสมาคม และการจับฉลากมอบของขวัญให้แก่คนพิการค่ะ